แล้วคนดู ทุกคนเห็นไอ้สองคนนี้ไหมไอ้ GT ปายกับ GT Diamond เนี่ย เพื่อนผมเองเว้ยมันเล่นกันสองคนเลยเนี่ย มันไม่ชวนผมเล่นเลยอะ โอ้โห ส่วนใครที่อยากเล่นกับผมก็แอดมาได้เลยนะผม ชื่อก็เดี๋ยวผมทิ้ง UID ไว้ใต้คลิปดีกว่า น่าจะง่ายๆ โอเคนะผม เราไม่มีเพื่อนเราก็ไม่เป็นไร มาเล่นกันสองคนนะไม่ยอมชวนเลย ตอนเช้าผมขอแบบ ไปโทรไปหามันไอโทรไปหาไอ้ปายอะไอ้ปายมันบอกว่ามันไม่ว่าง แต่พอตอนเนี้ย แหมว่างไม่ชวนโทรเล่นเลย ดูมันป่านนี้ก็คงนินทาผมอยู่แน่แหละ โอเคครับคุณดูไม่เป็นไร เราเป็นสายโซโล่แล้วก็ลงคนเดียวเลย ผมเซตนี่ก็จะเป็นเซตเด็กแรงนะผม เซตแบบโอ้โหสายยิงแรงอ่ะ ไปไปไป ไม่มีเพื่อนก็ไม่เป็นไร
When it comes to the Garcia.
เพื่อนยังไม่ชวนเล่นเลยปะโถเอ้ย เล่นกันสองคนโอ้โห ชวนขอเขาตี้ไปไม่ให้กู สาธุขอให้มันตายเร็วๆยาวยาว ขอให้มันตายแล้วกัน ไอ้เหี้ยขอเข้าตี้ไปไม่ให้เล่น บ้า คือ ขอเข้าตี้ไปกูก็ไม่ได้ไปทำอะไร ด้วย ชวนขอแบบตาหน้าคือขอเล่นด้วย ไม่งปฏิเสธเลยอะปฏิเสธ ไม่เอาคือถ้าเกิดมันไม่ตอบนี่ก็อาจจะแบบมันอาจจะ แต่อันนี้คือแบบปฏิเสธเลยอะน่าจะคุยกันอยู่สองคนนั้นอะ เล่น Free Fire ไม่เล่นไม่ชวนเลยเฮ้ย คือมันเล่นไม่ชวนผมเลยมันหลายครั้งแล้วนะ ก็คืออย่างเช่นของไอเชฟ ผมเล่นกับไอเชฟบ่อยไงเข้าใจปะ ไอ้เหี้ยปลายก็นินทากูอยู่นั่นแหละ นินทาทั้งวันชัวร์ ตรงนี้นินทากู1,000,000%ชัวร์ชัวร์ อย่างพวกมันเนี่ย เข้าตอนแรกก็นึกว่าแบบอาจจะบังเอิญก็ได้บังเอิญแบบ ไงอะเจอแบบเดียวกันอย่างเงี้ยเกาะสวรรค์เหมือนกันแต่ไม่ใช่เลยพอกดเข้าไปดูปุ๊บ แหมเห็นชื่อแม่งสองคนเล่นอยู่ด้วยกัน เข้าชิบหายเลยปะโถแม่ง เล่นไม่ชวน โอ้โห ว้าวอัดคลิปไปด้วยนี่มัน สุดยอดมากเลยอะ แหลกจัดเลย ไม่ชวนกูเล่นเลย ขอเข้าตีไปก็ไม่ ให้ แม่ง โอ้โห รู้สึกว่าจบเกมนี้ต้องไปปรับกราฟิกแล้ว ไม่งั้นไม่ไหว ถามว่า รู้สึกว่าจะรีบแบบว่าคนนิดหน่อย โอ้โห มันแหลก แตกต่างกันไหมตอนนึงต้อง เราต้องทำยังไงดีเนี่ย ปรับ frame rate ตอนนี้เราก็ปรับเยอะอยู่นะ FPS เหรอ มันเกี่ยวกับอะไร ต้องไปหาดู โอ้ว้าว แหลกอย่างนี้เจอวงสุดท้ายนี่ตาย ตายแก่ชัวร์ ตัว ไอ้แค่ปลายนี่ก็ไม่ชวนเล่นเลย เป็นอะไรมึงเนี่ย กูชวนไปปฏิเสธอย่างเร็ว ปฏิเสธอย่างเร็ว ไอ้เหี้ยปฏิเสธเร็วมาก ไม่เคยเห็นปฏิเสธเร็วขนาดนี้มาก่อนนะ โอ้ชิเจอของมาแล้ว เนี่ย ปล่อยให้มันเล่นไปไม่อยากชวนเราเล่นเราก็เล่นคนเดียวก็ได้ คนอาจจะมีก็ได้นะเล่น Free Fire แล้วเพื่อนไม่ชวนเนี่ย ก็เลิกแต่มันเถอะ ไอ้สองตัวเนี้ยนินทากูบ่อยด้วยไอ้ปายเนี่ย มันชื่อปายนะอีกคนนึงชื่อเพชร นินทากูบ่อย ถ้าเกิดไม่มาเห็นหน้าชิบหายเลยแหละ กูโดนตัดเลือด1,000,000%ไปเก็บของต่ออย่าเพิ่งคุย รู้สึกมันจะแหลกมากเลยเนี่ย มัน FPS อยู่ที่เท่าไหร่โอ้โห18จะไม่ถึง30ก็สั้น แต่กึนโอ้โหมีกระตุกมีบางช่วงมันกระตุกด้วย ไอ ตอนที่แล้วที่ผมอัดคลิปลงไปเป็นเหมือนช่องเก่ามั้ง มันยังไม่แหลกขนาดนี้นะเฮ้ย ตอนนั้นคือปรับภาพสูงๆยังได้แต่ตอนนี้ก็อย่างที่ยังตามสภาพเนี่ย เริ่มมีกระตุกบ้าง ถ้ามันปรับกราฟิกเป็นราบรื่นแล้วก็ลองไปเล่นดู น่าจะไม่แหลกมากนะ เดี๋ยวลองเล่นดูก่อนว่ามันจะแหลกขนาดไหน แหลกมากหรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้นินทาผมชัวร์ เดี๋ยวไปที่โรงเรียนนี่ก็เดี๋ยวมันก็แซวอีกว่าเฮ้ยมึงนินทากูอย่างนี้อย่างนี้เหรอ โอ้สภาพ ตรงนี้นินทากูเยอะชัวร์ ชัวร์ไหม ไหนเห็นไหมตอนสโคปอะมันมีบางช่วงที่มันแหลก เห็นไหมคนดูเห็นไหม แต่ก็คือ ต้องจับ ความร้อนมีของดีแบบนี้อยู่ในเกมด้วยเหรอเนี่ย มันของดีมากเลยเนี่ยลืมไปหมดแล้วว่ามีอะไรบ้างเนี่ย จำไม่ได้แล้วโอ้ชิต ลองพูดชิดทำไมไม่เจอคนเลยเฮ้ย แหลกมาก ตอนเล่นปกติมันไม่แหลกขนาดนี้นะ อาจจะเป็นเพราะผมโดด Free Fire Max ด้วยแหละ แต่ผมอยากได้ท่า reload กระสุนของซองควงไงมันเท่ มันรู้สึก ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามัน reload เร็วกว่า Free Fire ปกตินะ อันนี้จริง รู้สึกว่า ไอ้ท่า reload ของไอ้ Free Fire Max มันจะเร็วกว่า Free Fire ปกตินะสำหรับซองควงนะ ไม่รู้เหมือนกันรู้สึกมันเร็วกว่า แล้วก็ผมอาจจะคิดเองก็ได้ เจอโอ้โห scope 4แป๊บหนึ่งแล้วมันจำเป็นกับปืนกูไหมเนี่ย กูใช้ลำกล้อง โอ้ ไอ้สองตัวนั้น เล่นไม่ชวน เดี๋ยวรอมันออกมาก่อนพอมันออกมาปุ๊บขอเชิญกับพี่ไปไม่ให้เล่นชวน เอ๊ะรู้สึกเหมือนจะเจอคนแฮะ หรือเปล่า ไม่มีคนไอ้เหี้ย ตาฝาดอีกแล้ว เชิญขอเข้าตี้ไปไม่ให้เล่น บอกเลยดิ ไม่สิ ไม่เจอคนเลยฮะ เราควรไปหาเหรียญอัพฟาร์มาร์ทนี่หว่า โอ้ หาภารกิจตั้งนานได้เหลือ16คน14คนแล้วเหรอ สังเกต รถเร็วเหมือนกันเนี่ยอันนั้นคนเหรอหรือ airdrop น่าจะ airdrop ใช่ไหม airdrop แหละคงไม่ใช่คนหรอกคิดในแง่ดีไว้ก่อน แต่ถ้าคนนี่ก็ตามชะตา ไปที่ไหนต่อดีที่มันมีเหรียญ ยิงซะแรงเลยปืนอะไรอ่ะ แป๊บนึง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 เองรอแป๊บนึงนะเอง โอ้ตาย เดินไปงูๆให้เขายิงอีกโอ้โถ่เอ้ย นี่พวกมันน่าจะออกมากันแล้วแหละ บวก7โอเคได้อยู่ มาเด้มาเด้1 นาที1 นาทีทุกคน เดี๋ยวขอไอเพชรไป ขอไปดิ ยิงกูอีก ยิงกูอีกนะมึงเนี่ย คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละ โอเคครับ บ๊ายบาย